โอเคครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 5 ต่อนะครับ ต่อจากหัวข้อนี่แหละ ระดับความเข้มเสียงเนาะ มันเป็นสูตรเพิ่มเติมในการหาผลต่างของระดับความเข้มเสียง สูตรนี้นะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อมีการเปรียบเทียบระหว่างระดับความเข้มเสียง 2 อันเนาะ คืออาจจะเป็นก่อนกับหลังก็ได้เนาะ ซึ่งสูตรที่เราเห็นอยู่นี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจารย์จะละไว้เนาะให้เราจำไปเลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครสงสัยจริงๆก็ทักมาถามอาจารย์ได้นะครับ ว่าเฮ้ยอาจารย์มันมายังไง หนูไม่เชื่อหรอกว่ามันเป็นแบบนี้ ผมไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าณที่นี้ในที่นี้ให้เราจำไปใช้ก่อนนะครับ โอเคเนาะ ซึ่งจริงๆอาจารย์ก็พาพิสูจน์แล้วในคาบนะครับ สูตรมีอยู่ว่าเนาะเบต้า2ลบเบต้า1เนาะหรือ b 2ลบ b 1นั่นแหละเท่ากับ10 log i 2ส่วน i 1เนาะจำสูตรนี้เป็นหลักก็ได้ครับ แล้วค่อยแปลงเป็นอันนี้เนาะก็คือเป็นเบต้า2ลบเบต้า1เท่ากับ10 log p 2ส่วน p 1แล้วก็ r 1ส่วน r 2ยกกำลัง2เนาะซึ่งจริงๆ สูตรนี้มันได้จากการแปลง i ในสมการที่ i 1กับ i 2อันแรกอะเป็นอะไร p ส่วน4 pi r กำลัง2เนาะก็เลยได้สูตรนี้มา โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างโจทย์เลยดีกว่านะครับ เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนาะแผ่ออกไปทุกทิศทางอย่างสม่ำเสมอณตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด 10 เมตรนะครับ วัดระดับความเข้มเสียงได้ 60 เดซิเบล เขาบอกว่าจงหาระดับความเข้มเสียงณตำแหน่งที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด 100 เมตรทำยังไงตรงนี้นะครับสังเกตดูว่าเขาให้อะไรมา ให้ตัว r มาเนาะแล้วก็เป็น r 1 r 2เนี่ยนะ คือ r ก่อนกับ r หลัง แล้วก็ให้ตัวเบต้ามา โอเค เขาบอกว่าจงหาระดับความเข้มเสียง แสดงว่าอันนี้เขาให้มาก่อนเป็นเบต้า1เนาะเขาหาเบต้า2แสดงว่ามันเกิดการเปรียบเทียบก่อนหลังเนาะ หรือถามหาให้ก่อนมาถามหาหลังอะไรประมาณนี้ หรือให้หลังมาถามหาก่อน ก็คือมันมี2สถานการณ์ ดังนั้นถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้เราต้องทำยังไง เราต้องหันมาใช้สูตรนี้เนาะ คือเบต้า2ลบเบต้า1เนาะ ทีนี้สังเกตดูว่ามันเป็นตัว r ใช่ไหม โอเค ดังนั้นอาจารย์จะเล็งตัวนี้ไว้ละเนาะ โอเค ลองดูเบต้า2ลบเบต้า1เนาะ10 ล็อก p 2ส่วน P 2ส่วน P 1นะครับ คูณกับอะไร คูณกับ R 1ส่วน R 2ยกกำลัง2ทีนี้สังเกตดูว่ามันเปลี่ยนลำโพงไหม ไม่เปลี่ยนเนาะ มันแค่เปลี่ยนระยะ ดังนั้น P 1เท่ากับ P 2ก็คือตัดทอนกันได้นั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูพจน์ทางซ้ายมือคือเบต้า2ลบเบต้า1ก่อน เบต้า2เราต้องการหาเนาะ เราไม่รู้ เบต้า1เขาให้มาเป็น60นะครับ 10 ลอกมา ล็อก ทีนี้ R 2กับ R 1เนาะ R 1เป็น10นะครับ R 2เป็น100โอเค ยกกำลัง2เนาะ ทีนี้ โอเค ลอกจากฝั่งซ้ายมาครับ เบต้า2ลบ60เท่ากับ10เนาะ สิ่งที่เราต้องทำคือจัดการข้างในล็อกให้ได้ก่อนเนาะ10หาร100ได้ 0.1 เนาะ หรือ 0.1 นะ 10หาร100ข้างบนนี้นะ เท่ากับ 0.1 หรือเท่ากับ10ยกกำลังลบ1โอเคนะ ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ จะได้ว่าเบต้า2ลบ60เท่ากับ10ล็อก10ยกกำลังลบ2เนาะทีนี้อาจารย์จะไม่พูดสมบัติล็อกซ้ำแล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์ได้อธิบายไปแล้วเนาะลอกลงมาก่อนก็ได้เบต้า2ลบ60เท่ากับ10ล็อก10ยกกำลังลบ2ตัวนี้เราดันมาข้างหน้าได้ ดันมาคูณได้เนาะ จะได้ว่าเบต้า2ลบ60เท่ากับลบ2เอาลบมาด้วยนะ อย่าลืมอันนี้สำคัญ10ล็อก10ทีนี้ความรู้เรื่องต่อมา คือล็อก10ฐาน10มันจะได้1เนาะ หรือล็อก a ฐาน a ได้1นั่นแหละที่เราท่อง ดังนั้นจะได้ว่าเบต้า2ลบ60จึงเท่ากับลบ20ถูกไหมเบต้า2จึงเท่ากับลบ20บวก60หรือเท่ากับ40เนาะอย่าลืมหน่วยเดซิเบลโอเค